ปาไปดูณบุรีรัมย์มาราธอน 2019 9 9 9 9 โดยเอ ปทุมมาศจัดแจงคนเดิมนะคะ และเราก็มาถึงบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ และด้วยความพิเศษของทริปนี้นะคะ นั่นคือคุณหมอของเอเองค่ะ ที่เป็นคุณหมอรักษาโรคซึมเศร้าของเอนะคะ ก็มาร่วมทริปนี้ด้วยค่ะ จะบอกไว้นะคะว่าคุณหมอวิ่ง 21 กิโลค่ะ <laughs> วิ่งไกลกว่าเออีก แล้วเราก็มาถึง Expo นะคะ แล้วก็จุดรับบิบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ งาน Expo นะคะ ก็จะมีบูธสินค้า บูธเล่นเกม บูธแจกของนะคะ เอาล่ะค่ะ เราไปรับ bib กันค่ะ เอมาถึงตอนประมาณ 4 โมงกว่าๆนะคะ คิวรับ bib ก็จะยาวนิดนึงค่ะ แล้วก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะคะ กับการรับ bib ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เดินช้อปปิ้ง ถ่ายรูป หาของกินนะคะ แล้วก็รีบกลับที่พักเพื่อเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ มาแล้ว ของ A นะคะ วิ่งมินิมาราธอน 10K นะคะ ออกสตาร์ทประมาณ 6 โมงเช้านะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็กินกล้วยไปเลยค่ะ 1 ลูก ด้วยความยิ่งใหญ่ของสนามค่ะ เราเลยต้องเดินออกไปไกลพอสมควรนะคะ ถือเป็นการ warm up ไปในตัวค่ะ สิ่งที่ทำให้งานนี้มีเสน่ห์ที่สุดนะคะ นั่นก็คือกองเชียร์ค่ะ ข้างทางนี่นะคะ เชียร์กันตลอดเส้นทางเลยค่ะ ทุกอย่างลงตัวนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆค่ะ ตลอดเส้นทาง 3 กิโลเมตรสุดท้ายนะคะ ของระยะมินินะคะ จะมีกองเชียร์ตะโกนสู้ๆตลอดทางเลยค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็รับรู้ถึงความจริงใจค่ะ เหมือนทุกคนนะคะ ตั้งใจมาเชียร์เราจริงๆนะคะ มาทำให้เอรู้สึกมีแรงฮึดวิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากจะบอกว่าประทับใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณป้านะคะ หรือน้องๆนักเรียนทุกท่านนะคะ ก็มาขอจับมือแล้วก็โบกไม้โบกมือนะคะ เชียร์เราตลอดระยะทางเลยค่ะ ตอนนี้เอเข้าเส้นชัย 10 โลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเหรียญ บุรีรัมย์มาราธอน 2019 นะคะ นี่ค่ะ 10 กิโล เราจะบอกสถิติของเรานะคะ chip time อยู่ที่ 1 ชั่วโมง 1 นาที 1 วินาทีนะคะ เหนื่อยมาก ตอนนี้แอบมาอยู่ข้างนอกแล้วก็มีคนทยอยเข้าไปหาของทานกัน เดี๋ยวเอจะไปเก็บบรรยากาศนี่ค่ะ ตรงปราสาท ข้างนอก ไป ถ่ายรูปกัน ก็บรรยากาศระหว่างวิ่ง ก็จะมีกองเชียร์ ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเยอะมาก จะทำให้เราไม่สามารถที่เราจะเดินได้เลย เราจะรู้สึกว่าแบบ พ่ายแพ้ไงไม่รู้นะ เพราะว่ากองเชียร์เขา cheer up กันมาก แล้วก็ไปเดินแตะมือ เหมือนเป็นแบบเซเลบดาราในการที่แบบจับมือกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ย วิ่งแล้วก็ เดินจับมือไปนะคะ ก็จะเป็น น้องๆแบบตามโรงเรียนหรือว่าชาวบ้านที่แบบใส่ชุดเชียร์มี มันก็เรียกเหมือนอะไรนะพุ่มเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเชียร์เราตลอดทางเลย ก็ถือว่าอบอุ่นค่ะในเป็นงานงานหนึ่งที่ก็เอลถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็คนเยอะการจัดการก็ไม่ได้แย่มากนะคะ มีแค่ตอนรับเสื้อรับ bib ตอนแรกค่ะที่ใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบนานมากจนแบบ แย่ขนาดนั้นนะคะ ข้างหลังตัวนี้ก็เป็นเหล่านักวิ่งนะคะ ที่ทยอยกันเข้าเส้นชัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น half หรือมินินะคะ หรือว่า full นะคะ มาราธอนนะคะ ก็เนี่ยค่ะทยอยกันเข้าเส้นชัยนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ finisher นะคะสำหรับ2ระยะนะคะ แล้วตุ่มหน่อย ตุ่มดำ ทาแล้วมันไม่ค่อยเหนียว เพราะว่าเมื่อกี้เราออกกำลังกายใช่ไหมมันก็จะมีเหงื่อ มันก็จะเหนอะๆแต่นี่ทาแล้วมันไม่เหนียว มันซึมเข้าไปเลย หอมอ่ะ ไม่ได้โฆษณานะแต่ของเขาดี คอก่อนเดี๋ยวคอดำ นี่ค่ะ คุณหมอของเอนะคะ แล้วก็โค้ชจำเป็นของเอเองค่ะ และเราก็จบทริปบุรีรัมย์กันไปด้วยความประทับใจสุดๆเลยค่ะ และปีหน้านะคะ หวังว่าเราจะเจอกันที่วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ 2020 วงเล็บ ถ้าจองบิบทันนะคะ และเอนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวงานไหนนะคะ ที่เอไปวิ่ง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย